หยอดข้าวแล้วข้าวบ่เกิดครับก็เป็นปัญหาอยู่ก็เลยต้องคิดค้นหาวิธีที่สิเฮ็ดเครื่องหยอดข้าวทำมือเนาะแบบประหยัดลดต้นทุนนะครับ ก็เพื่อที่สิไปหยอดสามเนาะมาเรียนรู้แล้วก็ไปสามข้าวนำกันครับพี่น้อง ครับตอนนี้ผมกำลังทดลองนะครับที่สิเฮ็ดแนวหยอดข้าวแบบทำมือเนาะโดยใส่ท่อ พี วี ซี หกหุ่นนะครับแล้วก็ขวดน้ำโค้กเปล่าที่กินเบิดแล้วนะนะครับแล้วก็เฮาสิเอาลองมาเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิใช้งานได้อีหลีบ่ก็ถือว่าอยู่ในช่วงขั้นตอนการทดลองอยู่เด้อครับเด้อนะครับค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเรียนรู้ไปนำกันครับผมก็เพิ่งสิเฮ็ดเครือแรกคือกัน มีคนเพิ่นแนะนำนะครับก็เลยเอามาทดลองเฮ็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดไปนำกันทีละขั้นตอนนะครับตอนนี้อ่าผม เฮ็ดไปแล้วอันนึงซึ่งตอนนี้เฮาอยู่ในขั้นตอนการทดลองครับว่าสิให้เข้าลงน้อยลงหลายเนาะเฮาปรับได้นะครับถ้าเฮาอยากให้เข้าลงน้อยเฮาก็ดึงขึ้นอยากให้เข้าลงหลายเฮาก็ซุกลงนะครับตอนนี้ยังบ่ทันได้รัด cable tie เนาะยังยังปรับหาอยู่ครับว่าสิให้เข้าลงน้อยลงหลายส่ำใดเนี่ยครับ ถ้าอยากให้เข้า ลงหน่อยเฮาก็ดึงขึ้นครับให้หูมันน้อยลงเนาะหูที่เฮาเฮ็ดปากฉลามไว้นะครับ ตอนนี้เฮากำลังทดลองสักเบิ่งนะครับว่าเขามันออกหน่อยออกหลายถ้าสักคอยสักแห้งส่ำใดเนี่ยครับ ขั้นตอนก็บ่ยากครับนี่แหละครับก็ เพียงแต่เฮาเอาท่อ พี วี ซี นะครับท่อน้ำประปาเฮานี่แหละท่อเศษเฮานี่หกหุ่นนะครับเด้อเอาท่อหกหุ่นมาปาด เป็นปากฉลามนะครับปาดสียาวๆจักหน่อยจักสิบกว่าเส้นเพราะว่าช่วงนึงเฮาสิเพื่อให้มันแทงลงดินนะครับเวลาเฮาไปกระแทกกับดินมัน แล้วก็เฮาก็ปาดขวดโคกครับปาดก้นมันออกแล้วก็เอาเอามาซุบใส่ นะครับซุบใส่แล้วก็ ให้ให้มีหูนะครับที่เขาออกเนี่ยอยู่ตรงปากฉลามเนี่ยบ่บ่ใหญ่แห้งพอเขาออกพอดี นะครับอันนี้ออกหลายแห้งนี่ครับนี่ถ้ามันออกหลายแห้งนี่เฮากะ ดึงขึ้นนะครับส่วนที่สิให้ปลายท่อยาวหรือบ่ยาวลงดินนั่นก็แล้วแต่สภาพพื้นที่นาเด้อครับเด้อเพราะว่าเฮาไปซักลงดินหาละหม่องมันลมมันอาจสิลงเลิกนะครับต้องเฮ็ดให้ยาวไว้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเฮาก็รัด cable tie จักหน่อยนึงหรือ บางคนอาจจะเจาะยึดน็อตตะปูเขียวก็ได้ครับเพื่อบ่ให้ ขวดโคกมันเลื่อนลงนะครับเพื่อบ่ให้มันเลื่อนเวลาเฮากระแทกนะครับบ่ให้มันเลื่อน ครับตอนนี้เฮาก็ออกมาหน้าแล้วเนาะเฮาก็สิมาหยอดสามอีหลีแล้วหลังจากที่เฮาได้ทดลองในบ้านแล้วนะครับก็กรอกเข้าลงไปก็ถือว่าสะดวกสบายระดับหนึ่งครับเฮาบ่ต้องอ่ากำเข้าไปหยอดไปว่านเนาะเฮาก็ใส่กรอกลงไปมันก็ได้ อ่าถ้ามันบ่บางแห้งอีหลีนะครับใส่กรอกไปเที่ยเดียวขวดโค้งนึงก็ได้เป็นไห้นะครับเฮาก็หยอด อ่าซับไปนะครับซึ่ง ก็ถือว่าสะดวกสบาย แล้วก็เฮาก็บ่ได้ลงทุนสูงนะครับก็นี่ครับ ครับอันนี้คือเขาที่หยอดลงเนาะกะใส่ตีนนะครับ หรือใส่ปลายท่อนะครับเคลียร์ดินกบไปนำก็ได้เด้อสำหรับผู้อยากกบนะครับ อันนี้เฮาก็เฮ็ดไปนำปรับไปนำคันมันลงหลายก็ดึงขึ้นอ่าหลายคนก็สิบอกว่าคันบ่กบดินน่ะก็มดแมงสิกินเบิดว่าซั่นว่าอันนี้สำหรับอ่านาผมนะครับที่เขามันขึ้นมาเขียวแน่แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าบ่บ่มีหนูบ่มีนกมากินนะครับเพราะว่าข้าวเขียวมันขึ้นมาแน่ก็ต้องเบิ่งสภาพพื้นที่ที่ต่างกันนำครับ